ก็ขอให้ความดีที่เธอได้ตั้งใจทำในวันนี้ก็ดีและจะต่อไปปรากฏในเบื้องหน้าก็ตามที จงเป็นผู้มีโอกาสเสมอในการที่กระทำความดีตามใจปรารถนาทุกเมื่อ และขอให้การที่เธอมีโอกาสกระทำความดีในคราวใด ขอให้เธอมีกำลังใจเต็มเยี่ยงพระอริยสาวกที่รู้และแจ้งเห็นตามความเป็นจริงอย่างไม่ลังเลสงสัยทุกเมื่อ ขอให้เธอทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วย ความรู้ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านมอบไว้เป็น สมบัติ ให้เธอทั้งหลายได้ใช้กันอย่าง มีความสุขตลอดตั้งแต่ตื่นยันหลับ อย่าให้เธอได้พลั้งเผลอและหลงลืมในความรู้ใดๆที่ครูบาอาจารย์ท่านได้มอบประสิทธิ์ประสาทเอาไว้กับเธอทั้งหลาย และขอให้เธอจงนำความรู้เหล่านั้นให้บังเกิดความสุขแก่ใจของเธอและก็เป็นความสุขกับคนที่เธอรักใกล้ๆตัวเธอได้ทุกเมื่อเหมือนกัน ลาภหรือก็ดีสักการะที่จะเกิดขึ้นเป็นความสุขของเธอก็ดีหรือการสมความปรารถนาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เธอตั้งใจไว้อันเป็นประโยชน์ต่อการเป็นอยู่ในชีวิตของเธอก็ตามทีขอให้สิ่งเหล่านี้จงหลั่งไหลมาสู่ตัวของเธอไม่ขาดสายตลอดเวลาจนกว่าเธอจะสิ้นอายุไข มีเท้าของเธอสามารถก้าวถึงบนแดนนิพพานชาตินี้ได้ทุกท่านทุกคนเทอญ